เฮ้ย แมปใหม่ของคนไทยอย่างนั้นเหรอ ฝากรีวิวแมปหน่อยครับ แมปผมเอง ทีมงาน สตรอง พลีด เย็ดเค ไหนแมปมีชื่อว่าอะไร Akuma Pirates หรือเปล่า ไม่รู้ เพราะว่ากูอ่านตาม Google นะ ก็ ขอโทษครับถ้าอ่านผิด <laughs> ขอโทษครับถ้าอ่านผิด เอาล่ะ ไม่ต้องพูดมากนะครับ ก็ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับนะ ร้าน Ion Shop มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits King Legacy แล้วก็มีบริการรับฟาร์มสำหรับไอ้พวกขี้เกียจฟาร์มอะนะ แล้วก็มีบริการเติม Robux ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อือ
ใครที่มองหาเว็บสุ่มผลปีศาจถาวร ผลโมจิถาวร และก็ซื้อผลโมจิถาวร แนะนำเลยนะครับเว็บนี้เลย ARTZONE นะครับทุกคนนี่เลยครับ สามารถสุ่มได้ สามารถสุ่มผลปีศาจถาวร สุ่มผลโมจิถาวร แล้วก็มีผลให้เลือกหลากหลายผลนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปลองสุ่มกันเลย เดี๋ยวเราไปลองซื้อกันเลยเนี่ยฮะผมจะมาซื้อผลโมจินะครับนี่ เติมเงินมา หนึ่งร้อย แล้วก็ใส่อ่า user ใส่รหัสเกมของเราไปแล้วก็เราก็กดซื้อตรงนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะ แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ คนดูกดซื้อปั๊บแล้วก็กดใช้ไปเลย นี่ครับสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลย ใครอยากจะไปซื้อก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ
เอาล่ะ แล้วก็ตัดเข้ามาตัวเกมกันแล้วนะครับ ถ้าถามว่าแมปนี้เล่นยังไง ผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็มา เอ่อด้นสดกับคนดูเลยนะ <laughs> เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะครับ เราก็ต้องมาศึกษาพวก เอ่อ หน้า ยู ไอ เกมนี้ก่อนแล้วกันว่าหน้า หน้า ยู ไอ เกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ด้านซ้ายมือก็เป็นแถบเลือด อี เอ็กซ์ พี เอ่อ อันนี้เป็นค่า stat แล้วก็ปาร์ตี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นคลังอาวุธ อาวุธอุปกรณ์ที่ถือว่า what the fuck เออช่างมันเถอะ ตั้งค่า โหมดความเร็วอะไรไม่รู้ เพลง ตัวนับที่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ปิดสามารถปิดที่ใส่โค้ด โอ้ มีโค้ดด้วยเว้ย เดี๋ยวค่อยหาให้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้มีโค้ดหรือเปล่านะ โอเค อันนี้ก็คืออะไรนี่ อ๋อ เป็นที่ save ใช่ไหม หรือเปล่า กูต้องการ กูต้องการตั้งจุดจำนำหรือไม่ คืออะไรวะ อะไรคือจุดจำนำวะ ขอบคุณ เอ้า อะไรวะ เออ เราว่าเราควรมาอ่าน description ก่อนแล้วก็ <laughs> ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อ่ะ เลเวลตันห้าร้อย stat ตันห้าร้อย แล้วก็มี เอ้ย ว้าว ผลแสงกันเหรอ นี่เลย ผมเป็นคนชอบแสงอยู่แล้ว ของจริง แล้วก็มีพวกบลาบลาบลาบิสเอ้ย บิเซนโตก็มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นเคียว HALLOWEEN หรือเปล่า น่าใช่นะ แล้วก็ เอ่อ ฮาคิ ตัวจงโจเจ บลาบลาบลา โอเค บลาพร้อมแล้ว เอาล่ะ เล่นยังไง อันนี้คือหมัดของเราใช่ไหม อืม ก็ดูดีใช้ได้ แล้วเราควรฟาร์มยังไงต่อ เรา เราควรฟาร์มที่ไหน ตรงนี้หรือเปล่า หน้าตรงนี้นะ ดูสิ โอ้ ใช่ด้วย quest level หนึ่ง เอาชนะโจรสลัดหกตัว รางวัล เอ่อ อี เอ็กซ์ พี พันห้า แล้วก็ตังอีกเจ็ดร้อยกว่าบาท โอเค เอาดีนาย อะไรวะน่ะ โอเค เรามาเริ่มฟาร์มเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันยากจะบอกแบบนี้ นี่แน่ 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 อืม อู้ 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 ก็ไม่ได้ฟาร์มยากนะ เอ้ย มีดาบคาตานะหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับนะ แป๊บนึง โอ้ ขึ้นมาเลเวลหกเลย แต่ไม่อัพละกันนะครับ ผมอยากไปหาที่ซื้อดาบคาตานะก่อน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้บอส โอ้โห โอ้โห คิดไม่มีกล้ามด้วย เกเร เกเร อะไรวะ อะไรเนี่ย ผลไม้แบบสุ่ม โอ้ จุดสุ่มผลยังไงเหรอ อืม คือตอนนี้ผม <laughs> คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังตามหาดาบคาตานะอยู่ว่ามันขายตรงไหนนะครับ แล้วก็อยู่ดีก็มาเจอไอ้จุดสุ่มผลแบบงงๆนะครับ <laughs> ก็อยู่ตรงเกาะปากีนะครับ เอ้ยไม่ใช่เกาะปากี อยู่ตรงเกาะทหารเรือนะครับ เผื่อใครจะมาก็หันหันขวามาจากเกาะแรก จากเกาะแรกก็หันขวามานะ ก็เจอเกาะแล้วชิวๆนะ โอ้โห นี่เรืออะไรวะเนี่ย <laughs> เรือ โอ้ โอเคปะ ว่า โอเค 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 อย่างน้อยก็ไม่เลยใช้เขาหรอวะ <laughs> เอ่อ อะไรเนี่ย โอ้ พวกเขาสองคนนี้กำลังเซิร์งบาร์กี้กันอย่างเมามัน เราก็แค่เป็นคนที่เดินผ่านมา ดีครับ ปล่อยกูทำไมเนี่ย เดี๋ยว พี่ พี่เย็นพี่ พี่ครับ เย็นพี่ เย็นพี่ ผม ผมแค่เดินผ่าน เย็นพี่ เย็นพี่ ใจเย็นพี่ครับ ผม ผมแค่เดินผ่านมา พี่ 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 พี่ต่อยทำพี่อะไรพี่ พี่ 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 ขอโทษพี่ ขอโทษพี่ ผมผิดอะไรพี่ ผมผิดอะไรพี่ พี่ พี่ผมผิดอะไรพี่ ผมแค่เดินผ่านมาเองพี่ ผมกำลังตามหาจุดขายคาตานะพี่ พี่ใจเย็นพี่ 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 พี่ พี่ใจเย็นพี่ ใช่คนดังไหม ดังไม่ดังไม่รู้ แต่ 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 แต่ไม่แกทักทายผมได้แบบโคตรน่ากลัว แล้วเป็นการทักทายที่โคตรน่ากลัว คือถ้าแบบอยู่ปาร์ตี้เดียวกันไม่ว่า แต่แบบอยู่ อยู่คนละปาร์ตี้แบบวิ่งต่อยอ่ะ เป็นใครใครก็กลัว เหี้ย มันเป็นการทักทายที่โคตรน่ากลัวบอกเลยนะ เฮ้ยอย่ามาทักทายอย่างเงี้ยเว้ย น่ากลัวนะเว้ย วิ่ง วิ่งไล่ต่อย มันโคตรน่ากลัว แล้วกูมาโผล่ไหนอีกเนี่ย แล้วกูมาโผล่โซนไหนของแมปนี้อีกเนี่ย ไอ้ ไอ้ดาบ ไอ้ดาบคาตานะมันขายตรงไหนวะ ในที่สุดข้าก็เจอจุดขายดาบคาตานะสักที โอ้ ตรงนี้สินะ ก็ไม่รู้คลิปใครก็เปิดเจอพอดี <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคลิปใครแล้วอ่ะกดไลค์ให้แล้วกันนะครับนะ ขอบคุณมากครับที่บอกจุดขายคาตานะ เอ้ย เดี๋ยวจอไปเต็ม โอเค ขอบคุณที่บอกจุดขายดาบให้นะครับ โอ้โห ความฝันเป็นจริง สวัสดีครับ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับพี่ชาย อย่าทำอะไรผมเลยนะครับพี่ชาย ตรงนี้สินะ โอ้ แม่ ไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย เงินไม่พอ เท่าไหร่วะ อ๋อ ต้องใช้เงินหนึ่งแสนอย่างนี้นี่เอง โอเค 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 เดี๋ยวข้าค่อยกลับมาใหม่ละกันนะ งั้นในตอนนี้ก็เราก็ควรที่จะอัพหมัดก่อนละกันนะฮะ อ่า เป็นระยะประชิด จัดไป เอาล่ะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับนะ ผมก็เล่นต่อนะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็สามารถมาทักทายกันในเซิร์ฟได้นะ เดี๋ยวเล่นต่อแล้วกันนะ แบบ จะเล่นต่อแบบให้เวลตันเลยแล้วกัน ก็เวลห้าร้อยก็ไม่น่าความยากหรอกเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่นหลังไมค์แล้วกันนะแบบ อ๋อเวลตันไปเลยครับ ใคร ใครที่เจอผมหลังไมค์ก็สามารถเออทักทายกันได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าวิ่งไล่ต่อยนะ <laughs> วิ่งวิ่งไล่ต่อยกูวิ่งนะ <laughs> ถ้าวิ่งไล่ต่อยนี่กูวิ่งหนีอย่างเดียว กู กูไม่หันไปทักทายด้วยนะ กูวิ่งนะ <laughs> เอาล่ะ ก็ แมปนี้ก็ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ ใครอยากเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู